สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหลักธรรมสำคัญเรื่องหนึ่ง เรียกว่าเป็นเหมือนคู่มือ หรือกลไกที่อยู่เบื้องหลังเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วก็คือ ละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส
ค่ะ หัวใจโอวาทปาติโมกข์เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะทำยังไงให้เป้าหมายนี้มันเกิดขึ้นจริงแบบต่อเนื่องได้ล่ะครับ คำตอบน่าจะอยู่ในเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ สัมมัปปธาน 4 หรือความเพียรชอบ 4 ประการนี้เองครับ
ใช่เลยค่ะ สัมมัปปธาน 4นี่ ไม่ใช่แค่หัวข้อธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเป็นเหมือนแผนปฏิบัติการ 4 ขั้นตอนเลย ที่พระพุทธเจ้าท่านเน้นย้ำเสมอๆ เป็นหัวใจของความเพียร หรือวิริยะในภาพรวมเลย ทั้งในมรรคมีองค์ 8 อย่างสัมมาวายามะ
ครับ
แล้วก็ในกลุ่มธรรมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกอย่างโพธิปักขิยธรรม 37 ประการนะคะ มันคือกลยุทธ์ที่ครอบคลุมมากๆสำหรับการจัดการเรื่องจิตใจของเรา
อืม
ไม่ใช่แค่บอกว่าทำดีไปเรื่อยๆ ตามเรื่องตามราว แต่เป็นการลงมือทำอย่างมีทิศทาง มีเป้าหมายชัดเจนเลยค่ะ
ผมชอบคำว่ากลยุทธ์เนี่ยแหละครับ ฟังดูเป็นระบบดีแล้วก็ น่าจะเอาไปใช้ได้จริงด้วย งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับว่า 4 ขั้นตอนนี้มีอะไรบ้าง ทำงานยังไง แล้วเราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตยุคนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่ขั้นแรกเลย สังวรประทาน เพียรระวังป้องกัน ดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะครับ แต่บางทีก็รู้สึกว่า คนมักจะมองข้ามเรื่องป้องกันไปหน่อย ไปเน้นแก้ปัญหาที่มันเกิดแล้วมากกว่าทำไมการป้องกันถึงสำคัญเป็นอันดับแรกเลยครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เหตุผลหลักๆ เลยนะคะ ก็คือการป้องกันปัญหาทางใจหรือว่ากิเลสอกุศลธรรมที่มันยังไม่เกิดเนี่ยค่ะ มันง่ายกว่าการไปตามแก้ไขตอนที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ฝังอยู่ในใจเราแล้วนะคะ
อ๋อ ครับครับ
พูดง่ายๆ ก็เหมือนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอะค่ะ ย่อมดีกว่ารอให้ป่วยแล้วค่อยไปหาหมอ คือการรักษามันยากกว่าใช้ทั้งเวลาทั้งพลังงานมากกว่าเยอะเลย
ครับ
การป้องกันก็เลยเป็นการทำงานเชิงรุกกับใจเรา ป้องกันไฟตั้งแต่ยังเป็นแค่ เชื้อไฟเล็กๆนะคะ ไม่รอให้มันลามจนแบบดับยาก
เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจเราไว้ก่อน แต่ว่าในทางปฏิบัตินี่สิครับ การระวังป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ให้มันเข้ามาในใจเราเนี่ย มันก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ ยิ่งยุคนี้มีสิ่งเร้าเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ เราจะระวังยังไงดีครับ โดยที่ไม่ต้องถึงกับปิดตัวเอง หรือใช้ชีวิตแบบ หวาดระแวงเกินไป มันคือการปิดประตูไปเลย หรือแค่รู้ทันตอนเปิดประตูครับ
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ การป้องกันในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องหนีต้องปิดตัวเองจากโลกภายนอก เพราะว่านั่นมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกด้วยแต่หัวใจสำคัญเลยคือการใช้สติค่ะ
สติ
ใช่ค่ะ สติในที่นี้ทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าประตูใจที่แบบว่าฉลาดมากๆ ไม่ใช่แค่ยามที่คอยห้ามไม่ให้ใครเข้า แต่เป็นยามที่รู้ว่าใครกำลังจะเข้ามา แล้วเข้ามาแบบไหน
อืม
ประตูใจเราก็คืออายตนะทั้ง 6 ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ พอมีสิ่งเร้าเข้ามากระทบ เช่น เห็นโฆษณาสินค้าที่แบบกระตุ้นความอยากได้มากๆ อันนี้ก็โลภะ หรือได้ยินคนพูดไม่ดีใส่ แล้วก็รู้สึกขุ่นๆ อันนี้ก็โทสะ หรือเสพข้อมูลเยอะๆ จนใจมันฟุ้งๆ อันนี้ก็โมหะ
ครับ
สติที่เราฝึกมาดีๆ เนี่ยจะช่วยให้เรารู้ทันอารมณ์ หรือความคิดที่มันกำลังจะก่อตัวขึ้นมา
อ๋อ
มันไม่ใช่การผลักไสสิ่งเร้านะคะ แต่เป็นการรู้ทันปฏิกิริยาข้างในเราเอง พอมันรู้ทันปุ๊บเนี่ย เราจะมีเหมือนกับช่องว่างเล็กๆ ก่อนที่เราจะตอบสนองออกไปตามความเคยชิน
ครับ ช่องว่างตรงนี้
ใช่ค่ะ ช่องว่างตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เราเลือกได้ว่าจะปล่อยให้ความคิดอกุศลนั้นมันโตต่อ หรือจะวางมันไปซะ เป็นการป้องกันที่ต้นเหตุคือที่ใจเรานี่เอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่ปิดหูปิดตา แต่เปิดใจรับรู้ด้วยสติ แล้วก็เห็นความคิดที่มันกำลังจะปรุงแต่งขึ้นมา แล้วเราก็เลือกที่จะไม่ปรุงต่อ เป็นการป้องกันแบบรู้ทัน แต่สมมติว่าสติเราอาจจะยังไม่แข็งแรงพอ หรือบางทีเผลอไป การป้องกันมันล้มเหลว ความคิดลบๆ ความรู้สึกไม่ดีมันเกิดขึ้นมาแล้วจริง ๆ เช่น โกรธ น้อยใจ ฟุ้งซ่าน ทีนี้ทำไงต่อครับ นี่คงเป็นที่มาของความเพียรขั้นต่อไปคือ ปหานปธาน เพียรละเพียรกำจัดถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เมื่อด่านแรกเอาไม่อยู่แล้ว เชื้ออกุศลมันเข้ามาในใจได้ ก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือปหานปธาน การเพียรละเพียรกำจัดมันออกไป ความสำคัญของขั้นตอนนี้คือ ความเร็วและความเด็ดขาดค่ะ
ความเร็วความเด็ดขาด
ใช่ค่ะ คือไม่ปล่อยให้กิเลสหรือความอกุศลที่มันเกิดแล้วเนี่ยมาครอบงำใจเรานานเกินไป เพราะยิ่งอยู่นานมันก็ยิ่งหยั่งรากลึก สร้างความขุ่นมัว บั่นทอนพลังใจเราไปเรื่อยๆ
ครับ
เผลอๆ ก็นำไปสู่การกระทำที่ไม่ดีต่อไปได้อีก การเพียรละก็เลยเหมือนการรีบถอนพิษ หรือว่ารีบดับไฟที่มันเริ่มลามแล้ว ไม่ให้มันขยายวงกว้างออกไปนะคะ
ฟังดูเหมือนต้องรีบจัดการเลยนะครับ แต่ว่าบางทีอารมณ์พวกนี้มันก็เหนียวนะครับ โดยเฉพาะความโกรธ ความเสียใจกังวลอะไรพวกนี้มันไม่ได้หายไปง่าย ๆ แค่เราบอกให้มันไป การละหรือกำจัดที่ว่านี่มีเครื่องมือหรือว่าวิธีการที่เป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ นอกจากการพยายามไม่คิดถึงมัน
มีเครื่องมือหลายอย่างเลยค่ะ ที่พระพุทธองค์ท่านสอนไว้ ซึ่งเราก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ อย่างแรกเลยก็คือใช้ปัญญาค่ะ พิจารณาโทษของกิเลสนั้นๆ
ปัญญา
ใช่ค่ะ เช่น ถ้ากำลังโกรธอยู่ ลองหยุดคิดนิดนึง ว่าความโกรธนี้มันเผาใจเรายังไง มันทำลายความสัมพันธ์ยังไง มันทำให้เราดูไม่ดีนะ อะไรแบบนี้ค่ะ พอเห็นโทษชัดๆ เนี่ย มันจะทำให้เราคลายความยึดมั่น แล้วก็อยากจะวางมันลงง่ายขึ้น
อืม
อย่างที่สองก็คือใช้ธรรมะคู่ปรับ
ธรรมะคู่ปรับ
ค่ะ เช่น ถ้าโกรธหรือคิดพยาบาท ก็ให้เจริญเมตตาภาวนา แผ่เมตตาไปให้คนที่เราโกรธ หรือแผ่ให้ตัวเองก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อลดความร้อนในใจเรา เป็นการเอาความคิดบวกที่เป็นกุศลโดยตรงเข้าไปแทนที่ความคิดลบ
ครับผม
อีกวิธีที่ง่ายแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยนะคะ คือการเปลี่ยนอิริยาบถหรือเปลี่ยนกิจกรรมไปเลย
อ๋อ เปลี่ยนท่าทาง
ใช่ค่ะ ถ้ากำลังนั่งคิดฟุ้งซ่านอยู่ ก็ลุกไปเดิน ไปทำงานบ้าน ออกกำลังกาย หรือหันไปทำกิจกรรมที่เป็นกุศล เช่น สวดมนต์ ฟังธรรม อ่านหนังสือธรรมะ การเปลี่ยนการกระทำทางกาย แล้วก็เปลี่ยนสิ่งที่ใจรับรู้เนี่ย จะช่วยดึงความสนใจออกจากอารมณ์อกุศลนั้นได้ เป็นการตัดวงจรความคิดเดิมๆไปเลยค่ะ
น่าสนใจครับ มีทั้งใช้ความคิดสู้ความคิด ปัญญา ใช้ความรู้สึกดี แทนความรู้สึกไม่ดี เมตตา แล้วก็ใช้การกระทำมาเปลี่ยนใจ เปลี่ยนอิริยาบถ ดูมีทางเลือกเยอะดีนะครับ ไม่ใช่แค่กดกดข่มข่มอย่างเดียว พอเราจัดการด้านลบ คือทั้งป้องกัน สังวร และกำจัดประหาร สิ่งไม่ดีออกไปแล้ว ขั้นต่อไปก็เป็นการเติมสิ่งดีๆ เข้ามาแทนที่ ถูกไหมครับ คือภาวนาประทาน เพียรเจริญ หรือเพียรสร้างสรรค์
ใช่แล้วค่ะ นี่คือด้านของการสร้างเสริม หรือลงทุนให้กับจิตใจเรา ภาวนาประทานก็คือการเพียรพยายามสร้างคุณงามความดีหรือกุศลธรรม ที่ยังไม่เคยมีให้มันเกิดขึ้นในใจเรา
ครับ
หรือถ้ามีอยู่แล้ว แต่มันยังน้อยยังไม่ค่อยแข็งแรง ก็เพียรทำให้มันเจริญงอกงามมากขึ้นไปอีก มันเหมือนการเปลี่ยนพื้นที่ในใจที่เคยว่างๆหรือเคยเป็นที่อยู่ของอกุศล ให้กลายเป็นสวนดอกไม้ของคุณธรรมไปเลยค่ะ
โห
การทำทานรักษาศีล ฝึกสมาธิเจริญปัญญา การฝึกคุณธรรมต่างๆ อย่างอดทน กตัญญูเสียสละ ทั้งหมดนี้คือการปฏิบัติในส่วนของภาวนาประทานค่ะ เป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรง แล้วก็เพิ่มพูนสินทรัพย์ทางใจของเราไปเรื่อยๆ
การสร้างสินทรัพย์ทางใจ ฟังดูดีจังเลยครับ แต่ว่าบางทีการเริ่มสร้างอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่คุ้นเคย มันก็ดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ อย่างการนั่งสมาธิหรือศึกษาธรรมะเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายากไม่มีเวลา เราจะเริ่มเพาะปลูกสิ่งดีๆ เหล่านี้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างครับ มีเคล็ดลับสำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนไหมครับ
เคล็ดลับสำคัญนะคะ คือเริ่มเล็กๆ แต่สม่ำเสมอค่ะ
เล็กๆ แต่สม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าใหญ่โตตั้งแต่แรกจนเรารู้สึกท้อไปซะก่อน เช่น ตั้งใจนั่งสมาธิวันละ 5 นาทีจริง ๆ จังๆ อาจจะหลังตื่นนอนหรือก่อนนอน
5 นาที
สติรู้ตัวในกิจกรรมง่าย ๆ ที่เราทำอยู่แล้ว เช่น ตอนแปรงฟัน ล้างจาน ตอนเดินรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ หรืออาจจะหาเวลาสักสัปดาห์ละ 10-15 นาที อ่านบทความธรรมะสั้น ๆ หรือฟังคลิปธรรมะที่สนใจ
ครับ
การค่อยๆ สะสมสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้เข้าไปในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็คือการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งกุศลแล้วล่ะค่ะ หัวใจคือความต่อเนื่อง ไม่ใช่ปริมาณในครั้งเดียว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การเจริญกุศลอย่างหนึ่งเนี่ย มันมักจะช่วยสนับสนุนกุศลอื่น ๆ ด้วย
อ๋อครับ
เช่น ฝึกสมาธิภาวนาประทาน ก็ทำให้มีสติมากขึ้น ซึ่งก็ไปช่วยเรื่องสังวราประทานใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้ใจเย็นลงก็ช่วยปหานประทานด้วย มันเชื่อมกันหมดเลยค่ะ
อ๋อ จริงด้วยครับ ทำดีอย่างหนึ่งมันส่งผลเกื้อกูลกันไปหมดเลยทำให้การป้องกันสังวรและการละประหารมันง่ายขึ้นด้วย พอเราสร้างสิ่งดีๆ ภาวนาขึ้นมาแล้ว ทั้งจากการป้องกันสิ่งชั่ว สังวรกำจัดสิ่งไม่ดีที่หลุดเข้ามาประหาร ทีนี้ก็มาถึงความเพียรด่านสุดท้ายที่อาจจะสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือ อนุรักขณปาทาน หรือเพียรรักษาใช่ไหมครับ เหมือนสร้างมาแล้วก็ต้องดูแลต่อ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อนุรักขณาปาทานก็คือการเพียรรักษาคุณงามความดี หรือสภาวะจิตที่เป็นกุศล ที่เราอุตส่าห์สร้างขึ้นมาแล้วนั่นแหละค่ะ ไม่ให้มันเสื่อมถอยหรือหายไป เพราะว่าธรรมชาติของสิ่งดีๆ หรือแม้แต่ความสงบจากสมาธิ ถ้าเราไม่ดูแลไม่หมั่นเติมเชื้อไฟ มันก็อาจจะค่อยๆ มอดดับไปได้ง่าย ๆ เลย
อืม ครับ
จากความประมาทหรือการปล่อยปละละเลย หรือกลับไปสู่ความเคยชินเดิมๆ ดังนั้นความเพียรข้อนี้จะเน้นเรื่องความมั่นคงและความต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้คุณธรรมที่เรามีอยู่แล้ว มันตั้งมั่นอยู่ได้ แล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่รักษาสภาพเดิมนะคะ แต่ต้องทำให้งอกงามขึ้นด้วย
เหมือนปลูกต้นไม้แล้วภาวนาก็ต้องคอยรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะครับ แล้วการรักษาและบำรุงคุณงามความดีนี้ ในทางปฏิบัติทำยังไงได้บ้างครับ มันต่างจากการสร้างภาวนาตอนแรกยังไงครับ
การรักษานะคะ หัวใจหลักอยู่ที่การทำซ้ำอย่างมีคุณภาพ แล้วก็การตระหนักรู้ถึงคุณค่าค่ะ
ทำซ้ำอย่างมีคุณภาพกับตระหนักรู้ถึงคุณค่า
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าเราฝึกสมาธิ จนใจเริ่มสงบแล้ว การรักษาก็คือการจัดเวลาปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ไม่ขาดตอน รักษาวินัยนั้นไว้ แต่ไม่ใช่แค่ทำไปวันๆนะคะ ต้องใส่ใจในรายละเอียด สังเกตสภาวะจิต พัฒนาให้สมาธิมันมั่นคงขึ้น ละเอียดขึ้น
ครับ
หรือถ้าเราเคยทำทาน การรักษาก็คือการหมั่นระลึกถึงทานที่ทำไปแล้ว ด้วยใจที่ยินดี หรือที่เรียกว่าจาคานุสติ หรืออนุโมทนาบุญของตัวเองบ่อยๆ
อ๋อ การระลึกถึงบุญที่ทำไป
ใช่ค่ะ การระลึกถึงความดีที่ทำไปแล้วเนี่ย จะช่วยหล่อเลี้ยงใจให้ผ่องใส แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทำความดีนั้นต่อไปอีก มันคือการทบทวนตอกย้ำคุณค่าของสิ่งที่เราทำไม่ปล่อยให้มันเลือนหายไป การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอว่า ตอนนี้จิตเป็นกุศลอยู่หรือเปล่า ก็เป็นการอนุรักษ์สภาวะที่ดีนั้นไว้เหมือนกันค่ะ
ครบทั้ง 4 ขั้นตอนเลยนะครับ ฟังดูเป็นระบบที่สมบูรณ์มาก ๆ เลย ตั้งแต่ป้องกันสิ่งไม่ดี สังวรประทาน
ค่ะ
กำจัดสิ่งไม่ดีที่หลุดเข้ามาปหานประทาน
ค่ะ
สร้างเสริมสิ่งดีงามใหม่ๆ ภาวนาประทาน
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายคือบำรุงรักษาสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้ว ให้มั่นคงและงอกงาม อนุรักษณาประทาน
ใช่ค่ะ สรุปภาพรวมได้ว่าสัมมัปปธาน 4 ก็คือ แผนปฏิบัติการทางจิตแบบครบวงจร 4 มิติเลย ที่มีความสมดุลในตัวเอง สอนให้เรารู้จักจัดการกับด้านลบ หรือตัดส่วนเสียด้วยการเพียรระวังสังวร แล้วก็เพียรละทิ้งประหาร ควบคู่ไปกับการส่งเสริมด้านบวก หรือเพิ่มส่วนดี ด้วยการเพียรสร้างสรรค์ ภาวนา แล้วก็เพียรบำรุงรักษา อนุรักษณา
อืม
มันไม่ใช่การทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่เป็นการทำงานร่วมกันของความเพียรทั้ง 4 ด้านนี้เลย
ซึ่งการมีความเพียรทั้ง 4 ด้านอย่างสมดุล แล้วก็ต่อเนื่องนี้เองที่ทำให้เราสามารถเดินอยู่บนหนทางแห่งมรรคมีองค์ 8 ได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะในส่วนของสัมมาวายามะหรือความเพียรชอบ
ใช่ค่ะ
มันคือการลงมือปฏิบัติเพื่อขัดเกลา พัฒนา แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสอย่างเป็นรูปธรรมเลย เป็นการตอบโจทย์ใหญ่ของชาวพุทธที่ว่า ละชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์ ด้วยกลยุทธ์ที่ชัดเจน แล้วก็ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เป็นการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ตามที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำนั่นเองครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเข้าใจแล้วก็นำหลักสัมมัปปธาน 4 ไปปรับใช้เนี่ย จึงเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาตนเอง สู่ความเจริญความสงบสุขอย่างยั่งยืนในแนวทางพุทธศาสนา เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ค่ะ
เป็นหลักการที่ลึกซึ้งนะครับ แต่ก็เอามาปรับใช้ได้จริงในทุกขณะเลย ขอบคุณมากครับสำหรับการอธิบายที่ชัดเจน แล้วก็ให้มุมมองที่น่าสนใจมากครับวันนี้
ยินดีค่ะ ก่อนจะจบกันไปนะคะ อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึง ให้ลองนำไปพิจารณากับตัวเองดู
ครับผม
ในบรรดาความเพียรทั้ง 4 ด้านนี้ค่ะ คือระวังป้องกันสิ่งไม่ดี ละหรือกำจัดสิ่งไม่ดีที่เกิดแล้ว สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ที่ยังไม่มี แล้วก็รักษาบำรุงสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้ว ลองสำรวจดูว่าณเวลานี้ในสถานการณ์ชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยมีความเพียรด้านไหนที่เราอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอ หรือด้านไหนที่เรารู้สึกว่ามันท้าทายที่สุด หรือด้านไหนที่จำเป็นต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
อืม
การลองหันมาใส่ใจแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้กับความเพียรในด้านนั้นๆ อย่างจริงจัง อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเล็ก ๆ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้ดีเท่ากันหมดในทันที แต่การรู้ว่าจุดไหนคือจุดที่เราควรโฟกัส อาจช่วยให้ความพยายามของเราเกิดผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
ใน4ด้านนี้ และก็ควรจะเน้นพัฒนาด้านไหนเป็นพิเศษในช่วงนี้ เพื่อให้การปฏิบัติของเรามันสมดุล แล้วก็ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับข้อคิดปิดท้าย และก็สำหรับการสนทนาที่ให้ความกระจ่างอย่างยิ่งในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ
และขอขอบคุณทุกท่านที่เริ่มเดินทางในการเจาะลึกครั้งนี้ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ